วันนี้นะครับขออนุญาตไม่ลงคลิปทำอาหารหนึ่งวันนะ วันนี้เราจะมากินกุ้งถังกัน จะบอกว่าลืมถ่ายยี่ห้อซอสกุ้งถังที่ทางออนไลน์มาให้นะครับ ต้องขออภัยด้วย แต่จริงๆ search เข้าไปใน Facebook เนี่ยก็ขึ้นอยู่หลายที่เลยนะ เพื่อนๆก็ลองเลือกช้อปปิ้งเอาละกันครับ นี่ก็คือเมนูกุ้งถังของเรา เราก็ได้กุ้งขาวนะครับ ที่เราเอาไปคั่วในหม้อมาสุกแล้ว เราก็เอามาคลุกกับซอสกุ้งถังที่เราซื้อมาเลย นี่นะครับคลุกไปแบบนี้เลยนะครับ ส่วนเครื่องเคียงในการกินกุ้งถังเนี่ยก็จะมีพริกหยวกแล้วก็ข้าวโพดนะครับ ที่เห็นเป็นหลักๆเลยนะครับ ก็จะเห็นอยู่ข้างๆนี่ เราก็คลุกกุ้งเสร็จเราก็เทพริกหยวกกับข้าวโพดเนี่ยลงไปคลุกด้วยเลยครับ ก็คือเป็นเมนูง่ายๆมาก ตอนนี้ใครจะกินกุ้งถังก็สามารถสั่งซอสออนไลน์ได้ทาง Facebook นะครับ ง่ายๆเลยก็สามารถกินกุ้งถังอร่อยๆได้แล้ว เพื่อนๆก็ลองเลือกยี่ห้อของซอสดูนะ เพราะว่าซอสเนี่ยมีหลายยี่ห้อเลยนะครับ ยังไงวันนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปนะครับ แต่ว่ามาทำกุ้งถังโชว์เพื่อนๆแล้วกันนะครับ ยังไงเพื่อนๆที่กำลังเบื่ออาหารอยู่นะครับ ลองทำเมนูนี้กินดูนะ จริงๆไม่ต้องไปนั่งกินที่ร้านก็ได้ ทำเองที่บ้าน เพราะว่าช่วงเนี้ยเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวจะไม่สบายเอานะครับ ยังไงก็ฝากเมนูนี้ไว้ด้วยนะ อย่าลืมมาไปทำตามกันนะครับ